และคิดถึงตัวน้องน้อยของใจ คิดถึงตัวน้องน้อยของใจเหตุจะได้คนดี วันนี้จึงไม่มาส่งหอ คิดจะกลับแค่หายารีรอคนเป็นพ่อกลัวเกิดเหตุ กลัวลูกจะมีเพศภัย ปกติ น้อยไม่เคยผิดเวลานี่น้อง ใช่ครับพี่ เพราะปกติแล้วเนี่ยพี่น้อยจะต้อง ยกข้าวห่อมาให้เราแล้ว นี่มันจะบ่ายโมงกว่าแล้วนะพี่นะ พี่น้อยยังไม่มาเลยใช่ ต้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่ทองหมี ลูกหมียอดทอง นั่นเลยครับ เหตุการณ์ผมวัดผิดปกติแหละ เรานั่งอยู่กันรายปลายหน้าตรงนี้เพราะว่าป่านี้น้องน้อยจะต้องยกกับข้าวอาหารยกข้าวร้อนร้อนไหมเราแล้ว แต่ตอนนี้มันจัดร้อนเหลือเกิน ร้อนหยัดแหม่มทราบรอยเดซิเบล ใช่ร้อนเป็นเปรตประเทศไทยนี่หยัดแหม่ม ใช่ไอ้จอง ร้อน เนี่ยปอมตามใจไปนั่งตรงไหนแกเป็นแดดร้อนตั้งปีไอ้ตามใจประเทศตายง่ายเลยกันเป็นแดดร้อนปี บ้ากูแหละจอง เลยจัดมั่วคนจนนี่ ใช่ เวทนานี่ร้อนใกล้ไม่เท่าได้ร้อนใจมันมากว่าแล้วมีเออ ร้อนใจเลยร้อนนี่เลย ร้อนนี่เออเป็นนี่กูติดนี่ผู้ใหญ่เรื่องแกส่งพันเลย ขาเลยกูไปชนเคยเลย <laughs> มึงติดนี่ผู้ใหญ่เอื้องเออติดนี่ผู้ใหญ่เอื้องแกส่งพันมานี่เพื่อนตวงไอ้ตายห้องแล้ว นี่ติดขนาดว่านายกตุ๊ดยี่สิบบาทอย่าแม่มตวงทุกวัน เฮ้ยนายกตุ๊ด เห็นหน้ากูนะยี่สิบบาทอะวะ หัวไม่ตีเลยฮะนี่นายกเออคาดอยู่นี่ คาดเจ้าเลยคาดตั้งปีไม่บาทเดียว ไม่ตีอ่ะน้อยมันนายกเออ นายดูแกแต่ตังยี่สิบบาทก็ไม่ มึงคนไหนปลาวะกูปบสักสิบบาทแต่นี่ แล้วกูไอ้มึงยืนอภิปรายอย่าตีไม่ไหววังเฉย เฉยห้าว่ากูร่ำรวยผิดปกติ เกิดแม่มยังตังสิบบาทอย่าฟาว รวยผิดปกตินะเออ แล้วคนจนนี่ทำไรไม่ขึ้นมือ เฉยไปขึ้นลังกับรังเคยเวรเลย จนเวทนาจนเศษซ่า จนเวทนาเออจนเวทนา จนปับเปียบจนเรียบร้อยจนยังแต่ม้อยกับรอยยิ้มไปไหนมาไหนเพื่อนแม่ไกเกียรติ เพื่อนแม่เกียรติแม่เกียรติ เออคนข้างบ้านกูอย่าแม่มรวยปลูกดีปรีต้นเดียวดกแก่ตาย กูปลูกอย่านัดจัดแม่มซ้ำคอขึ้นคอน้อยอย่าแม่มบาไม้ อย่านัดโป้งอะไรกันดีพวกไอ้การุน ยิงแรกยิงบ้าก็เปื่อยจอก เดินหน้ากูเลย นี่มึงเลยมัวไม่มัวแต่การเมืองมวยไต่ฮุกแล้ว ใช่ยัง มัวอะไรมึงเลยปวดไตทุก เออปวดปวดปวดไตกับกาวไกล ใช่ปวดไตก้าวไกลก็จริง ตำแหน่งประธานสภา ออกก้าวกลมกลมกลมไว้หน่อยไตรัฐมั่งกลมจัดลึกมั่ง มึงมาเลยมั่งในเควส เรียวเรียวว่าเพื่อ ออกก้าวแล้วเพื่อไทยพ้นพิษพิชิตประธานสภา พิธาสู้ยิบตาตาลาลาตาลาลา พิธาเฮ้ยพิธาก้าวไกลอะไร เออมวยตายแล้วนะมันรู้ได้จัดตั้งรัฐบาลไหม มันนะพิธารบเพื่อไทยแล้วเมื่อไหร่พี่ตองจะรวยเหมือนพิธา <laughs> ไม่มีทาง งานก็จะรวยเหมือนพิธามึง แกฟอร์มอยู่ไอ้ปนตุกไปวันๆนี้ต้องไอ้บาก เออเวทหน้าอย่างนั้น นั่นไปไหนมาไหนอย่างนั้นได้เรือนหน้าสักทีกันได้เป็นส้ม อันเออนี่คนพระนี่เจียส้มไปละ ผักส้มเออเจียส้มเออ เชื่อตะพี่น้องเออพิธานำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เออทีนี้แหละประเทศไทยแล้วส้มๆกันเม็ด ไม่ต้องมากนะหยัดแม่มตุ่งนี้ปนไปนิดเดียว เฮ้ยหัวคะแนนพิธาเพ่ แค่น้อยวัดโซ่นั่นเลย มึงไปเล่ตามกุฏิหยัดแม่มคือว่าคะแนนพิธาส้มตุกองเลย หยัดแม่มวนปลายเปรตเออมาแค่ว่าคะแนนพิธา อ่อนเออ มาเดินหน้ากูเลยตอง เออนุกอีตายนี่เจ้าพิธากัน แต่ว่านุกกันนะบวชพระ ยกเปลือกอ่ะ ไม่ต้องมากนี่มีบวชพระ คนพอตายถึงมึงเชื่อแต่ประเทศไทยนี้ตามใจรวยจนบรรพลือ บรรพลือปลาซ่อนไว้แล้ววัดโยมเอ้ย คนเราตามใจอีรวยอียังอีมั่งมี ตามใจตามใจจนติดที่อีจมจนติดดิน บางคนโยมเอ้ยรวยต่างเป็นร้อยล้านบางทีไปนอนตายอยู่ในคูแต่ก็มี บางคนยังต่างสิบบาท มานอนตายบนตึกจะก็ยัง แค่ไปตายบนตึกนอนบนโรงพยาบาลเลย อ๋อตายบนตึกนะเออคนเรามันไม่แน่โยมเอ้ย เหมือนกับลูกมุด สุกก็หล่นไม่สุกก็หล่น นกอีตายเออคิดว่าตาสวดศพมึงว่าบวชพระกันได้ บวชพระเออไม่ต้องมากนี่ คนกันพอตายลูกหลานเป็นรำเป็นรองราวรองอีไต แต่ไม่ปั่นส้มมันเดินดูเกงเกงไปถึงหนังมีไวตามิวกับน้ำขวดตั้งไว้ให้ตรงแก้ว งานเออบริการเต็มที่ไปตึงเอาตาลปัดปิด ยกขึ้นสวดหอกมังเจงมังหอกมังเจงมังหอกมังเจงมังละหอกมังเจงมัง ได้เร็วสามร้อย
มึงจะแรงเปรตเปรตปลาได้ยินสัตว์ว่าแฮ่แกกูบอก
จริงนะ
มึงไม่ได้ต้องคือว่างนี่เหยียดแม่มปลามัวอยู่ ปลาเออเป็นก้าวดังอยู่มึงมาเร่ปลา พอนั่งชื่อพิมพ์ลงก้าวเหยียดแม่มเจ้าโจ้ เฮ้ย มึงกูอ่านนั่งชื่อพิมพ์กับเปรตเมื่อเนี่ยบางที ปลาดีดีเหยียดแม่มไม่เคยลง เฮ้ยมึงเลยลงนั่งชื่อพิมพ์นะปลาที่ว่า อุปถัมภ์นักเรียน สนับสนุนนักเรียนไร้ทุนการศึกษามอบทุนการศึกษาทอดผ้าป่าสามัคคีให้โรงเรียนสามแสนเนี่ยไปเนี่ย เอ่อมอบเงินให้กับโรงพยาบาลลานสกา หลวงพ่อองค์โน้นองค์นี้วัดสอมอบให้เทศบาลพัฒนาศูนย์คนพิการ ไม่ใช่ได้ออกโฆษณาไม่ใช่ได้ออกข้าวนานนึงไอ้จองเออ แต่ถ้าว่าปลาไปได้กับจี้ ปลาไปได้กับจี้ขาปลาไปเนี่ย มันดังคิดว่าคนมันชอบนี่แหละปลาอุบาท นั่นเออ ปลาอุบาทเลยแกแม่มพิมพ์ตัวเดียวรักเจ้าเจ้ารื่น ชาววงการแก๊งเหลือง แกจิตรับเกเกจิแอบแซบ นั่นเออเกจิแอบแซบโกงโกงแยงบงลาวเด่น ดูเก้าหยัดแม่เลย โอ้เก้าดังกันออกนานึงกัน พอดีพระปลาดังรามาพระเจ้าจีบตังหุน
เมตุนในเปรเดอร์มันจะตังหุ่น
เอออะไร
เหมือนเซฟตังหุ่น
เออนี่วังนี้เป็นก้าวกุหลาบน้องพระครูบา ใครก็พระครูบา พระครูบาอวดจริตขี้เป็นประจาด
เมื่อไอ้เปรเดอร์มาใจกี้
อ๋อนึก นกเดินราวประเทศไทยแต่ผมอยู่ในวงการเนี้ยไม่ปลาก็ตำรวจไม่ตำรวจก็นักการเมืองไม่นักการเมืองก็ ยู เอฟ โอ โดยวางนี้ก็ไปอวกาศแล้วละ โดยกูไปนั่งแรงนะไม่นายกตุ๊ด เฮ้ยวันก้อนว่าเห็นว่าลอยมาเกวงกวางเกวงกวาง เฮ้ยเลย ยู เอฟ โอ
นายกตุ๊ดว่า
เออ ยู เอฟ โอว่าพ่อเป็นตามตาเลยนี่ เห็นผู้ตามตามาเห็นกันแต่มาตาบอดกลางหนึ่ง รวยเปรต คิดว่าบอกกูว่า ยู เอฟ โอ มาวะ ยู เอฟ โอ มาไปบอกประชาสัมพันธ์เทศบาลไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อคนเดียวไม่เคยเชื่อเหยียดแม่มขึ้นไปจึง อำเภอไปบอกว่า ยู เอฟ โอ มาแล้วว่านายกตุ๊ดว่า เออมัวเหยียดแม่มมันจีตำปลื้อจวดอกุศลา ให้เลยให้ ยู เอฟ โอ วันเลยอย่าได้พบได้เจอกันสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็น ยู เอฟ โอ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
นกเดินหน้าอะไรอย่าทำนายกตุ๊ด
เออ คิดว่าเห็นนกอีตายเลยนายกกัน อันนั้นมึงจำได้ไอ้นกก็จ้ะ นี่กูเล่งปืนหน่วยปืนแล้ว
เฮ้ยกูแต่ว่าหน่วยจริงอย่ามัน นี่แกวันบายแก ปนนี่เป็นเย็นเลยยังไม่ได้กินไรทีอ่ะ แล้วลูกเมียไปไหนแม่ ไอ้เมียมันอย่างย่างกันเลยแต่อย่าเล่งตึ้งแต่ยิงเล่งยิงเหนื่อยกู เอาพี่ทองมีเมียด้วยมีครับ มี จองน้อยแต่พอตัว มีเมียมีเมียครับ อ๋อเมียพี่ทอง สบายดีเหรอแอมตายตายห้องจะมั้ง ทำไมพูดกับเมียอย่างนั้นเปรต วันวันไม่ต่ำเลยอย่าผมเล่นแต่ไพ่ เล่นแต่ไพ่เล่นแต่ไพ่ ให้พอลุกขึ้นลุงเจ้าตีห้าแปลงควันอาบน้ำตีหกไปแล้ววงไพ่ ไปวงไพ่ไปวงไพ่ เออเดินดูเวกูเก่งเล่นไพ่ตั้งแต่ตีแปดจนนัวอย่ามันตีหกวันเย็นนู่นเลยตัวใดลุกขึ้น หนังติดตีคิดว่าเหี่ยวไม่เจ็บขี้ไม่ปวด หนังอย่ามันอยู่แบบนั้นเลยไอ้ได้เล่นไพ่ตองไอ้ได้เล่นไพ่แกงไปอุ้ยแม่ก็บายใจ แล้วแรงลูกตุกข้ามันกับกับกับไพ่นั่น อ๋อพูดกับลูกเออพูดลูกตุกคำเรื่องลูกรักอ๋อลูกลูกแยก ลูกมุย ลูกเค ลูกตองแต่พอกับลูกเองไอ้เปรตไอ้ตายโห้งอย่าไปไม่ลูกเสียก็ วันวันทำไรมั่งอย่าไปบ้าแต่ยิ่งบ้าแต่พี่ จาดเนี่ยยังลูกเปรตกับปันเนี่ยพี่น้องเออ อันไปด่าปัวอย่าไปไอ้ปัวเปรตไอ้ปัวตายโห้งอัปรีแม่เอ้ยแม่กูได้กับมึงแม่เอ้ยแม่มันได้กับเจ้ารื่นทำไรแม่วันเป็น จัดเปรต มึงด่ากูคิดว่าด่ามันละมาดเลย ด่าผู้ด่าบละมาดด่าเจ้า ด่าเตียงด่าเย็นด่าก่อนนอน พอทำตายกินข้าวบางทีมันด่าตามกับกินข้าว ใช่ พอโจรคำด่าคำโจรคำด่าคำด่าร้อยแม่มึงด่าร้อย คิดว่าแม่มด่าได้เป็นแดงอก นายกผู้ใหญ่เอื้องบอกกูว่าแต่เล็กเดินทองเออมันปลื้มๆอย่างเมียอย่างลูกเราก็รักให้นานๆ ตื้อแต่ว่าเราเป็นจางเท้าหน้า เป็นจางเท้าหน้าเออแต่พออยู่ไปนานๆใช่เมียเป็นจางเอง แม่มตัวเดียวแม่มกินข้าวแค่สี่กุม ไม่รู้ไอ้เปรตเลยมันไม่รู้เลี้ยงเมียว่าเลี้ยงหมูกู เมียมึงเออ เล่นแต่ปลายแกง วันทั้งวันละเมียพี่เล่นแต่ไพ่ เช้าบ่ายไม่เคยทำงาน ข้าวปลาไม่หุงหาทาน ข้าวปลาไม่หุงหาทานลูกผัวทางบ้านก็ไม่หันมามองเล่นทุกวันเงินทองนั้นก็หมด ให้น้ำรถจำนำสิ่งของ ขายทุกอย่างให้ได้เงินทอง ขายทุกอย่างให้ได้เงินทองลูกผัวขอร้องและไม่มองไม่กลัว ต่อนนี้ไปเห็นเมียเล่นไพ่ ยอมยกให้เอาไพ่ทำผัวผู้หญิงเล่นไพ่บางรายมองมัว ผู้หญิงเล่นไพ่บางรายมัวมัวพอแพ้หมดตัวเจอกับหัวกระดอ
แพ้หมดแล้วละหมดแล้วเกียงแผ่วมันแมวเลี้ยแพ้หมดแล้วเกียงแผ่วมันแมวเลี้ยเมียเอ้ยเมียมันเลือดแต่รู้มุงไปคงคงละเพื่อนแทงมุงแล้วสาวเอ้ยสาวละหมดตัวข้าวนี่สาวหมดสาวละหมดตัวข้าวนี่เหลือแต่วีต้องหิวละกลับบ้าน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 กลับวิสาลบ้านเกิดเมืองนอนคอยลาก่อนลาก่อนเมียเออโอ้เฮนา
เมียก็จริงกว่าป่าไอ้ยามันตามหน้าตายโหงเมียกงโคงละไปตายโหงในตามใจไปอีตรงไหนเมียกูไปเล่นไพ่ จบเม็ดละน้องเอ้ย เมียปรีละอยู่ดีบ่ได้มันไปไหนละไปเล่นวงไพ่เล่นไพ่ตองไพ่แข่งไพ่เย็กหนุกเล็กเด็กกันดุกจังพาพาเมียบาแต่เล่นวงไพ่เมียกูบาแต่เล่นไพ่ไม่ไปไหน เฝ้าแต่ไพ่ตอง ขอบคุณทุกเสียงปรบมือที่ดังเกลียวกราวกับพี่น้องครับ ในเม็ดเลวนารง อย่างคนไม้อะ อย่างเออกันยังแต่ใต้ตาคุณพลใจวิววิวเราอะ เฮ้ยแกไม่ใจหัวได้หรอก มาแต่หยัดผมกันนังนัง นั่นนังนังแกหัวกูบัวได้เล่นกันตั้งโรงเลย
<laughs> นกเดินหน้าเออ ในไม่ได้นี่เราทำได้ไอ้นกไอ้จอง
ว่าเพลงบอกว่า
ว่าเพลงบอกเออ
นั่นเลยเราต้องบูชาปูชนียบุคคล
บูชาปูชนียบุคคลเออ
ถือว่าศิลปินปืนบ้านนั่งลุงโนราเพลงกะลาบอก เป็นสิ่งที่กูเจ้าตายมานานโดยเฉพาะเจ้าตำบลกุนตะเลอำเภอลานสักฮะ
มีเพลงบอกบ้านเรามี
เพลงบอกบ้านเราตาวอดอายุหมู่บ้านศาลากีเล็กตำบลกุนตะเลอ่าเป็นปูชนียบุคคล
ตาวอดเออ ตาวอดแกเชื่อแล้วไหมว่ายังยัง
เสียนานแล้ว นั่นแหละเพลงบอกงานครบกองแต่พี่น้องเออ นี่คือปูชนียบุคคลให้พี่น้องได้รับรู้ว่า คนที่ชื่อเฉียงชนะชนหรือว่าตาวอดอ่านี่คือเพลงบอก อายศ บรมครูก้องอ่าตำบลกุนตะลีเป็นเพลงบอกพื้นบ้านเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
หอนเออ
ไม่ต้องหมากไม่ต้องอย่างคว้าชิงนี่ขอกับคว้าเบียร์คว้าโซดาขอกับขวดเบียร์นี่
อันเออ
คนแต่แรกก็นุกวิตายก็ควาวรบก็ควาวอ่านนี่ ก็มีศิลปะ
มึงว่าได้เพลงบอก
แล้วปลื้อกูว่าไม่ได้ล่ะมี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 
ว่าอะไรพี่เลย <laughs> มึงว่าเพลงบอกเออ ว่าเพลงบอกชมได้ ว่าเพลงบอกชมนายกตุ๊ดไอ้อย่าชมนักเลง อย่าแม่มกูนั่งชมตั้งคืนเลยไม่ว่าได้ได้ที่นายกตุ๊ด ใจสนใจ เออ การว่าเพลงบอกก็จะว่าว่าย่อไปดมกับพระ ดมในอมปอจปรอปปร อ๋อนาดมเออนาดมนายโยวันนี้ นายโยแค่ได้เมื่อนายโยตะมานจุลประจัน โยน้อย โยใจกวนเป็ดอัก ไล่เปรตเปรตแล้วก็ยิงปากไต่ห้อง นกกันมั่งปืนน้องเออเออ น่าเมียก็มา ไม่มาเพื่อบ้านไงอยู่ตรงนี้ เออน่าเมียน่าแม่น่าเกียรติเออเสียงไว้ไป เอ็กซเรย์ต่อเจ้าก็ให้ได้พบ ให้ความสุข ให้มึงไปกูความสุขหรือเอ็กซเรย์ บ้าจริงกูแหล่จองแรกเปิดเจอ ไอ้ก้อยให้ไว้ไว้นี่สุขภาพแข็งแรงเลย เออให้ไว้ไว้ได้ไม่ได้บ่ได้นั่งเล่นั่งรับนั่งสักคืนแล้วลูกยอดตองเออได้มาแลกได้มานั่งกองรูปันอยู่แค่นี้เรา อ่าว่าจะเพลงบอกเพลงบอกยอดตองกองรูปัน <coughs> โอ้ โอ้เออโอ้นานอ่ะ โอ้มึงมันโอ้รู้เรื่อง โอ้โหเลยโอ้เออนะ เอาไว้ยังแต่จริงงันจริงเตียเดียนเดี๋ยวหน่วยล้างมาไว้บน ใช่มันนี่ปีนเกลียวเลย มันเป็นจริงจับจริงจับมาเลยแต่จับจริงจับจริงมัวแต่หง ว่าก็จะเป็นบอกเกิดแมมลีลาวูบาทนี่บอกนี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ น้อยอยาก ใช่จริงปลาได้แล้ว จริงจิบ จริงจิบเอออะไร จริงจิบ จะขอพันนาและจะว่าเรื่องคน
ว่า ว่า
อ๋อ
ว่าเรื่องคน
และจะขอพันนาจะว่าเรื่องคนเล
ว่าโอยจ้าจ้าเออเรื่องคน
ย ละงอขึ้นที่คนนั้นหลายชนิด
ชนิด
งอขึ้นที่คน
ใช่
หลายชนิดบางก็เรียกพิษเพกแตกต่างกันละมันมีหลายพันคนละน้อง
มีหลายพันคน
คน บางก็เรียกพิษเพกแตกต่างกันมันมีหลายพัน
คน
ละบางเรียกคนกาหรือคนหน้าแข็งอ๋อคนกล้าหน้าแข็ง
คนหน้าแข็ง
บางเรียกคนข้าน้องเอ้ยคนหน้าแข็ง
ว่าคอยจ้าจ้าเออหน้าแข็ง
บางดำบางแดงในตัวคนหนึ่งก็เอ่ยบางแดง
ใช่แล้วในตัวคน
ในตัวคนละบางคนนอกคนแค่หน้าอกละคนรกอยู่เรื่องรัง
คนรกอยู่เริงรัง
ละบางคนหอกคนละแก่หน้าออกละคนรกอยู่รึงรัง
เริง
บางคนหอกคน ละบงราอยู่เอไว้
บนอายุ
บางคนหอกคนละที่ในรูมุก
ว่าถอยไว้
ชุมด้วยนางมุกจะเลือไล่ชุมด้วยน้ำมุก
ใช้ละเลว
ละบางคนหอกคนละบอกไม่ได้มันหอกขึ้นแต่ตายสั่งละน้องอ
ขึ้นแต่ตาย
คนอุดนะเออ
สร้าง
ละบางคนหอกคนบอกไม่ได้หอกขึ้นละที่ตายสั่ง
สร้าง
ละบางหอกบางบางสิบางหอกดอก
ไว้ บางออกดอก
อาจจะมาบางหอกบางน้องเออกางหอกดอก บางมันละก็รก อยู่เรื่องรังน้องเออละก็รก
ใช้ละเลวเรื่องรัง
ละบางคนละถ้ายังสักตัวลูนอาเปิ้ลแล้วต้องโกนโปรย
แล้วโอ้ย
เอโปรย บางคนละถ้ายังทั้งตัวลูนเปิ้ลแล้วต้องโกนโปร
โอ้ย
ย
ละบางหนึ่งแล้วละคนหนึ่งแล้วเรากล่าวไม่ได้
ไว้เราก้าวไม่ได้
คนคนหนึ่งแล้วละเรากล่าวไม่ได้
ถอยยาละจะเออไม่ได้
ละคนนี้เราอายกันนักหน้า
อานะ
คนนี้เราอาย
ไอ
กันนักหน้างอกในร่มป่าของคน
ก้องโก
เขาเรียกว่าคนไม่แม่
เขาเรียกว่าคน
อย่างนี้รักอยู่เลยรัก มันลูกกูกับพี่ป้ามาจากพี่ ชาตินุกเดินหน้า
ไปน้องไปพอได้นุก พออย่างชัว ถ้างั้นไปบ้านไปบ้านน้องต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้ว นำมีทองฟ้องพี่ทอง เพื่อจะมาบ้าน แม่ตาขลาน้อยนู่นน้องไปอยู่ข้างใน รีบนำน้องพี่ชาย ละใบหน้าไปละตรงไปข้ามา ตอนเวลาเที่ยงวัน ไปน้องไปไปแล้วพี่ต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไป มาไม่มา